ปรับท่านั่งได้ สั้นๆเช้าๆเติมพลังความดีให้กับชีวิตของเราเอง ได้อย่างไร พลังกายนี่ก็ ไว้เพื่อใช้ในการทำงานต่างๆ เราก็ต้องการพลังทางกาย กินอาหารกินเครื่อง บำรุงทั้งหลายเพื่อมีกำลัง ไปทำมา หากิน แต่สิ่งที่สำคัญคือพลังทางจิต กำลังจิตของเราเนี่ย จะสร้างอย่างไรให้จิตมีกำลัง สิ่งที่ทำให้เกิดกำลังก็คือ จิตต้องมีฉันทะ ความพึงใจ เป็นความพึงใจที่จะทำสิ่งที่ เป็นคุณประโยชน์ มีคุณ มีประโยชน์ ที่เราพึงหวังว่าเนี่ยเราสร้างคุณประโยชน์นั้น คุณประโยชน์ที่จิตใจพึงจะเข้าถึงคือคุณความดี เพราะจิตใจเราต้องกินกำลังกินความดี ไปเกิดกำลังจิตขึ้น อันความดีที่เกิดจากความพึงใจตั้งแต่เริ่มต้นคิดดี มีความรู้สึกที่ดี เพื่อสู่การทำที่ดี อันทำที่ เป็นเหตุเข้าใกล้ เป็นเหตุที่จะเข้าใกล้ ให้เกิด การทำการคิด ความรู้สึกที่ดีก็คือ มนสิการ ต้องรู้จักคำว่าพิจารณา การมนสิการพิจารณาด้วย สติปัญญาหรือมีวิจารณญาณ มนสิการก็เป็นประโยชน์ เกิดกำลัง คุณธรรมความดีขึ้น ที่เรียกเราคิดดี คิดดีก็เกิดกำลัง ถ้าความคิดของเรานั้น ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสโลภะโทสะโมหะเป็นต้น ที่นำไปสู่ความริษยาเบียดเบียนเพ่งโทษผู้อื่น หรือคิดนึก ความรู้สึกในทางเป็นลบอกุศล มันก็ กลายเป็นการทำลายจิตใจนั้น คือแทนที่เป็นกำลังจิตก็เป็นการ สร้าง อำนาจการทำลาย ซึ่งตรงข้ามกับการสร้างสรรค์ ท่าน ชาวต่างชาติจึงกล่าวว่า คือทางวิชาการบอกว่า ให้เราเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต อย่าเพิ่มอำนาจทางลบ ให้กับชีวิต อันพลังบวกหรืออำนาจทางบวก กับอำนาจทางลบเนี่ยคือพลังทางลบในตรงกันข้ามกัน พลังบวกก็สร้างสรรค์พลังลบก็ทำลาย วิธีการที่จะสร้างพลังบวกคือการ มนสิการอย่างมี วิจารณญาณ มีสติมีปัญญา เบื้องต้นแล้วก็มีสติกำหนดอยู่ที่กายนี้ กำหนดเห็นความเป็นจริงของกายนี้ พิจารณาเห็นกายในกาย โดยการจำแนก ให้เป็นส่วนต่างๆ ที่เป็นธรรมชาติของกายนี้ เบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆอันมีอยู่ในกายนี้ จะเห็นว่า พระพุทธพจน์คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ แสดงไว้ให้เห็นความเป็นธรรมชาติธรรมดาปกติ ที่ไม่ได้ลึกลับซับซ้อน ให้เห็นสภาพแห่งกายนี้คือจำแนก เป็นส่วนต่างๆเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ภายในล้วนเต็มด้วยของไม่สะอาดอันมีประการต่างๆ ที่อยู่ในกายนี้ เราก็พิจารณาเห็นความเป็นจริงตาม ธรรมชาติของกายนี้ว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาด กล่าวพูดภาษาชาวบ้านก็เหมือนกับถุง ที่ผูกปาก ปิดก้น แล้วก็ข้างในบรรจุสิ่งต่างๆพวกธัญพืชมากมายหลากหลาย อยู่ในถุงนั้น หรือกล่าวโดยหยาบๆเป็นถุงขี้ถุงเยี่ยว เต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะ สิ่งสกปรก เป็นปฏิกูล อันมีอยู่ในกายนี้ทั้งหมด มีทวารบนทวารล่าง ใส่ทวารบนออกทางทวารล่าง มีเมื่อใส่เข้าไปแล้วก็มีของเสีย มีของใหม่ของเก่า หรือกินอาหารก็ไปอาหารใหม่อาหารเก่า เราพิจารณาในส่วนของอาหารใหม่อาหารเก่า เราจะเห็นถึงความเป็นของสกปรกอยู่ในกายนี้ทั้งหมด ไม่มีส่วนใดเลยที่สะอาดสะอ้าน นี่คือเป็นความเปลี่ยนปกติ เราเห็นว่าเป็นเช่นนั้นโดยภาพรวม เราก็จำแนกไปดูเส้นผม ที่มันเติบโตอยู่บนศีรษะของเราดื่มน้ำเลือดน้ำเหลืองอันเนื่องในกายนี้ ก็ย่อมเป็นอสุจิปฏิกูลไม่สะอาดสกปรก ไม่ต้องพูดเรื่องว่ามันสวยงามต่างๆมันไม่มีความสวยงามใดๆมันมีแต่ว่าสะอาดหรือไม่สะอาดหรือสกปรกหรือไม่เท่านั้นเอง มีสภาพเป็นปกติธรรมดาเป็นอย่างไรในเส้นผมนั้น คือมีความเกิดขึ้น ในท่ามกลางที่เติบโตก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ ในที่สุดก็เก่าคร่ำชราแล้วก็หลุดล่วงไป เราจะเห็นความเป็นจริงว่าเส้นผมเส้นเดียว สะท้อนความเป็นชีวิตของเราทั้งชีวิต เหมือนกันกับเส้นผมเส้นนั้น เพราะเส้นผมเส้นนั้นมันเติบโตในฐานะความมีชีวิตรูปนามขันธ์ห้าหรือกายกับจิต มันซึ่งแสดงของชีวิตของเราเหมือนเส้นผมเส้นนั้น ที่เกิดขึ้นตั้งแล้วก็ เสื่อมสูญสิ้นไปหลุดล่วงไป หรือแค่แปรเปลี่ยนไป ตามสภาพ แล้วก็ เสพอยู่กับน้ำเลือดน้ำเหลือง อันเนื่องจากการที่ หล่อเลี้ยงในหนังศีรษะนั้น หล่อเลี้ยงเส้นผมนั้นรากผมนั้น ที่ต้องดื่มกินเพื่อเป็นอาหาร เปรียบดุจ ดอกบัวที่เกิดแต่ตม หรือดอกไม้ต้นไม้ที่เกิดจากกองขยะ โคลนตมทั้งหลาย ที่ได้ เติบโต แทรกตัวขึ้นมาจากกองขยะโคลนตมนั้น เปรียบเป็นเช่นนั้น เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะและก็หลุดล่วงไปเป็นธรรมดา มีเกิดมีดับตามกลางก็แปรปรวนแต่ไม่ของ ไม่สะอาด ไม่สะอาดด้วยรูปร่าง ที่เห็นก็เป็นสัญญา จำหมายว่าเส้นผมนี้ ไม่สะอาดเราจำว่ามันไม่สะอาด มีกลิ่นที่เหม็นสาบสาง มีความสกปรก อาบไปด้วยอสุจิปฏิกูลด้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองอันเนื่องอยู่ในกาย ที่ไม่สะอาดนี่ เป็นธรรมชาติธรรมดาเช่นนั้น ทุกเส้นผม และ เนื่องกับหนังศีรษะนั้นทั้งหมด ที่เต็มไปด้วยคราบ น้ำเลือดน้ำเหลืองไขมันทั้งหลาย ทั้งเส้นผมหนังศีรษะเหล่านั้น ถ้าเราไม่สะไม่สางไม่ชำระล้าง จะมีกลิ่นเหม็นสาบเหม็นสางสกปรก เส้นผมตกลงไปในถ้วย ในภาชนะที่เราดื่มกินบริโภค แม้เส้นผมนั้นของเราเองก็รังเกียจ หรือเพียงแลเห็นว่ามีเส้นหนึ่งใกล้ๆเส้นผมตกอยู่ เราก็ต้องหยิบออกไป ด้วยความรังเกียจ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ที่เป็นปกติธรรมดา ที่เรา ไม่ได้พิจารณาเห็นความเป็นจริง อันเนื่องจากกายให้เห็นกายในกายนี้ตามความเป็นจริง เพื่อละซึ่งความรักความชัง ใน ความเป็นไปของ รูปนามขันธ์ห้า หรือสภาพความรวมเป็นชีวิตนั้นหรือกายจิตนั้น ซึ่งเป็น เหตุของความทุกข์ และเส้นผมนี้เป็นตัวทุกข์ เหตุปัจจัยคือความเข้าไปถือรักถือชังในเส้นผมนั้นเป็นเหตุทุกข์ ดังนั้นการพิจารณาเห็นความเป็นจริงเช่นนี้ จึงไม่สามารถที่จะละทุกข์อันเนื่องจากการเข้ายึดถือสิ่งนั้นได้ เราจึงมีความทุกข์อยู่กับเส้นผมแม้ เป็นเรื่องเล็กๆเหมือนดูเป็นเรื่องเล็กน้อยๆ แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ของทุกชีวิต ไม่ว่าเส้นผมเส้นขน เล็บฟันหนัง รวมความเป็นเนื้อจนถึงร่างกายเนื้อเอ็นกระดูก ล้วนแล้วแต่เป็นสภาพที่ยึดเหนี่ยวยึดถือยึดมั่นในเรานั้นเกิดความรักความชัง และเข้ายึดถือเป็นตัวตน เกิดทิฏฐิที่ผิดเพี้ยน นี่เส้นผมของเรา นี่ขนของเราเล็บเราฟันเราหนังเราเนื้อเราเอ็นกระดูกเรา ความยึดถือยึดมั่นดังกล่าวนั้น อันเนื่องจากการเข้าไปรักไปชัง ถือรักถือชังจนยึดถือยึดมั่นในสิ่งนั้น จึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เราทุกข์เพราะเราไม่รู้จักการจำแนกแจกแจงให้เห็นแต่ความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ มีแต่ความสกปรกไม่ได้สวยงามใดๆสิ่งนี้ ไม่ใช่ ความเที่ยงแท้ สิ่งนี้ไม่ใช่อาการของความสุข สิ่งนี้ไม่มีความเป็นอัตตาตัวตน ถ้าเราพิจารณาเช่นนี้ได้ ความวิปลาสในสัญญาความจำหมาย ความวิปลาสในจิตความคิดนึกทิฏฐิความเห็นก็ค่อยๆจางคลายและสิ้นไป แต่ถ้าเราขาดการพิจารณา เห็นแต่ความเป็นจริงดังที่กล่าวยกเส้นผมเป็นตัวอย่าง เราก็จะวิปลาสอยู่กับความจำหมาย ถือความจำหมายรู้ นี่สวยงามนะนี่เป็นของเรา นี่เป็นเราตัวตนของเรา เราเป็นนั้นเป็นนี้ และเราก็เข้าไปยึดถือคิดนึกตามสิ่งนั้นทิฏฐิความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดอัตตาตัวตนในความคิดความเห็นนั้น นั่นคือทุกข์ที่เกิดขึ้น อันความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเราไม่เรียนรู้ ธรรมชาติของชีวิต ที่เป็นตามความเป็นปกติ ตั้งแต่เกิดจนถึงที่สุดคือความตาย ในท่ามกลางที่เป็นอยู่เนี่ย เราไม่ได้ศึกษาความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตนี่เหมือนเส้นผมเส้นนี้ มีอายุไข เกิดขึ้นมาวันหนึ่งก็ต้องสิ้นไป ท่ามกลางก็แปรปรวนไปด้วยสภาวะ เหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่ง และมีแต่ความเน่าเหม็นสกปรก ต้องชำระสาสางดูแล ต้อง บริหารจัดการกับสิ่งนี้ จนที่สุดชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ย ทำงานมาทั้งหมดหวังได้เงินทองมา ก็มาเพื่อมาดูแลเส้นผม ดูแลเส้นขนเนื้อหนังมังสาแค่นั้นเอง ที่ ให้เห็นความวิบัติยิ่งขึ้นคือเราทำชั่ว กันมากมายเพราะเส้นผมเส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้นเอง เราทำกรรมที่เป็นวิบากกรรมไปอกุศลมากมาย เพราะเรายึดถือว่านี่มันเป็นเราเป็นของเราตัวตนของเรา เราจึงคิดนึกปรุงแต่งไปในวิถีของ รูปะโทสะโมหะ มนสิการไปในทางฝ่ายเป็นอกุศล เป็นบาปในทางลบก็เพื่อไปยึดถือสิ่งนี้อย่างขาดการพิจารณา ดังนั้นเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราขาดการพิจารณา ด้วยวิจารณญาณด้วยสติปัญญา เมื่อนั้นเราก็จะสร้าง ความรู้สึกความคิดความนึก ที่เป็นไปในทางลบแล้วก็เป็นความทุกข์ให้เราเป็นผล แต่เมื่อไรเรารู้จักพิจารณาเห็นแต่ความเป็นจริง ไม่เพียงแค่นี้เช้าหนึ่ง ที่เราตื่นขึ้นมา เห็นเส้นผมของเรา พิจารณาเห็นขนของเรา เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก ใช้เวลา5 นาที 10 นาที นั่งกำหนดดูสิ่งนี้ อย่างเปิดตาดู ให้จิตได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงธรรมชาติ ไม่หลอกไม่หลอนตัวเอง ไม่ไปติดนิมิตสีแสงสีสันใดๆ เห็นสิ่งนี้เป็นสิ่งนี้ตามความเป็นจริง ผมคือผมขนเล็บฟันหนังเป็นเช่นนั้น เป็นสภาพธาตุอันหนึ่งที่ตั้งขึ้นปรากฏมีอยู่เป็นไปตามเหตุและปัจจัย เป็นปฐวีธาตุธาตุดิน มีธาตุน้ำหล่อเลี้ยง มีธาตุไฟธาตุลม อุ้มชูดูแล เมื่อธาตุนี้น้ำไฟดับลมดับน้ำเน่า เส้นผมนี้ก็แตกสลายไปนี่เป็นธรรมดา เส้นผมเส้นเดียวเนี่ยแสดงความเป็นชีวิตของเราทั้งชีวิต จึงอย่าไปดูว่าเป็นของเล็กน้อย สำหรับนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ผู้ประพฤติธรรมเคารพธรรมจะต้องพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงให้ได้ มิฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ตรัสแสดงให้เห็นความเป็นจริงว่า เพื่อพิจารณาเห็นความเป็นจริงของเส้นผมเส้นนี้ ขนนี้เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก จนถึงเยื่อในกระดูก พวกม้ามพวกไตพวก ปอดหัวใจ ลำไส้ใหญ่ลำไส้น้อยหันใหม่หันเก่า หรือเยื่อสมองทั้งหลาย หรือน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำเหงื่อน้ำเยี่ยวน้ำมูกน้ำลายทั้งหลาย ที่มันหล่อเลี้ยงอยู่กลมกล่อมอยู่ในกายนี้ แสดงว่าเป็นธาตุน้ำ ที่ไม่สะอาดเลย แม้แต่ธาตุแม้แต่น้ำเดียว เช่นน้ำลายของเรา น้ำเสลดของเรา น้ำมูกน้ำตาน้ำเยี่ยว น้ำต่างๆ ที่มันหล่อเลี้ยงอยู่ข้างในนี้ มันจะต้องชำระความสกปรก เพื่อถ่ายออกมา ทางช่องทวารทั้งหลาย แค่เพียงแค่นี้เราก็เห็นความเป็นจริงของชีวิต และจำได้เห็นว่าอ้อกายนี้ หรือรูปนี้ กายนี้เป็นตัวแทนแสดงความเป็นรูป รูปแล้วแตกหักผุพัง กายนี้ที่ประชุมของน่าเกลียดเน่าเหม็นสกปรก แสดงความเป็นชิ้นส่วนต่างๆประกอบความเป็นรูปอยู่ รูปต่างๆนั้น ที่ประกอบอยู่ในเรือนกายนี้นั้น มีสภาวะ แสดงความจริงว่ามีความแตกหักผุพัง สิ่งที่แตกหักผุพัง ยังเป็นสภาพธรรมที่ให้เห็น ให้จับต้องให้ดูให้เห็นได้นั้นเรียกว่ารูป ส่วนที่เราไม่สามารถจับต้องดูเห็นได้ตามความเป็นจริงเรียกว่านาม นามคือความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปตื่นในรูปนั้น ความรู้สึกที่มี สิ่งนี้ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ อันจิตเข้าไปถือในอารมณ์นั้นจากรูปนั้นรูปารมณ์นั้น เกิด อิทธารมณ์อนิฏฐารมณ์ เกิดอารมณ์ที่สิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเกิดขึ้น ชอบใจก็เราบอกว่าเป็นสุขไม่ชอบใจก็เป็นทุกข์ และอทุกขมสุขะไม่จำแนกหรือเฉยๆอันทั้งสุขและทุกข์นั้น พระเจ้าสอนให้เรานั้น พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงว่าสุขในความหมายของ เวทนานั้นก็คือทุกข์ ทุกสภาพธรรมใดที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับ สภาพธรรมนั้นยากต้านทานเรียกว่าทุกข์ สุขที่เกิดขึ้นในกระแสของความไม่เที่ยงนั้นจึงเป็นเครื่องหมายของทุกข์ไม่ใช่สุข และทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นดุจลูกศรที่ปักตรึง อทุกขมาสุขะก็เรียกว่า สภาพความเฉยๆนั้น เป็นสภาพของ ความยังไม่รู้ไม่เข้าใจในสิ่งนั้นจำแนกยัง ไม่ออก บอกยังไม่ได้ สภาพดังกล่าวนั้นจะเป็นสภาวะของโมหะความรุ่มหลงอยู่ จึงเห็นความเป็นจริงว่าสิ่งนี้ เป็นดุจ สิ่งนี้เป็นทุกข์ ทุกข์ดุจลูกศรที่ ปักตึง จะเห็นความเป็นจริงของสภาพธรรมนี้ว่า และสิ่งนี้สะท้อนความจริงว่ามันไม่เที่ยง ในกระแสความไม่เที่ยงทั้งหลายนั้นจึงคือเป็นเรื่องของความทุกข์ สุขใดที่เกิดขึ้นจากความไม่เที่ยงสุขนั้นก็คือทุกข์ ทุกข์นั้นเป็นลูกศรที่ปักตึง เป็นเช่นนั้น เมื่อเราเห็นดังเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงดังกล่าว เราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ความรู้สึกเหล่านี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่มันเปลี่ยนแปลงไปมายักย้ายถ่ายเท ยากมาก ที่จะตรึงยึดถือสิ่งนั้นที่เราชอบใจไว้ได้ มันจึงต้องพลัดพรากจากสิ่งนั้น ไปพบสิ่งที่เราไม่ชอบใจในสิ่งนั้น พลัดพรากจากที่ชอบ พบกับสิ่งที่เราไม่ชอบไม่สมปรารถนา จึงกล่าวว่าเป็นเรื่องของความทุกข์ทุกข์เพราะมันเป็นเปลี่ยนแปลง ให้ย่อสั้นๆว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นจากความ ภาวะแห่งความเปลี่ยนแปลง ความสุขที่เกิดขึ้นจากความเปลี่ยนแปลงหรือในอนิจจังจึงเรียกว่าทุกข์ไม่เรียกว่าสุข และทุกข์นี้ปักตึงดุจลูกศร ที่จะต้องถอดถอนออกมาด้วยอำนาจของปัญญา รู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริง และเมื่อเราเข้าไปดูสัญญาความจำหมาย ถ้าความจำหมายดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากความยึดมั่นยึดถือ สัญญานั้นก็วิปลาส เพราะเราไปยึดถือยึดมั่นตามภาวะแห่งความรักและความชัง และสังขารความปรุงแต่งความคิดความนึกจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของอารมณ์ความรู้สึกนั้น ยามอารมณ์ดีก็คิดดีอารมณ์ไม่ดีคิด ไม่ดี ทั้งดีและไม่ดีจากความคิดนั้น เราได้ให้โทษ โทษเพราะดีนั้นไม่ใช่ดีของสติปัญญา เป็นความดีทางความรู้สึก ที่เราคิดว่าเราทำสิ่งนี้ และชอบใจในที่ที่จะทำสิ่งนี้ เราขาดความเข้าใจในธรรมะ และไม่รู้จักการพิจารณาให้ถูกต้อง สังขารความปรุงแต่งนั้นเป็นตัวสะท้อน จิตที่เป็นภาวะธรรมของฝ่ายอกุศลจิต ประกอบด้วยเจตสิกต่างๆ ที่นำไปสู่ความเป็นบาปเป็นกรรม แม้ในการกระทำใดๆที่ปรุงแต่ง อำนาจด้วยเจตสิกฝ่ายกุศล แต่เป็นกุศลที่ตั้งอยู่ในชั่วขณะถ้าขาดสติปัญญา มันก็เป็นโมหะเช่นเดียวกัน และวิญญาณนั้นเป็นเพียงสภาพธรรมของธาตุรู้ ก็รู้ไปตามสภาพธรรมดังกล่าวนั้น แต่เป็นการอาการรู้ที่เกิดจากยึดมั่นยึดถือ เพราะในอาการรู้นั้น มีภาวะความเป็นสัตว์อยู่ คือผู้คล้องผู้ยึด วิญญาณตัวนี้ยังเกิดดับเกิดดับเกิดดับ ไปตามการเข้าไปยึดถือในอารมณ์นั้นๆแม้มีดับก็มีเกิดมีดับก็มีเกิดมีดับก็มีเกิด เพราะตัวสัตว์นั้น ยังคล้องยังยึดอยู่ และยังมีความทะยานอยาก ยึดถือเพื่อกระทำการให้เป็นไปตามความต้องการ สัตว์ จึงดำเนินไปในกระแสของกิเลสนั้นที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ให้เกิดความ สืบเนื่องไปในกระแส แห่งกิเลสนั้น ที่มีวัฏฏะของความทุกข์ ทุกข์เกิดจากการเกิดดับเกิดดับ แต่ด้วยความลุ่มหลงของสัตว์เนี่ย จึง ดิ้นรนต่อไปในกระแสความเกิดดับนั้น ยังไม่รู้ หนทางที่ออกจากความทุกข์นั้น ยิ่งเกิด ยิ่งวนอยู่ในความเกิดความดับก็ยิ่งมากด้วยความทุกข์ และมากด้วยความทุกข์ก็ยิ่งมากด้วยการเกิดการดับ จนสัตว์ทั้งหลายพวกเราทั้งหลายนั้น อยู่ในวัฏฏะทุกข์มามากมายนับไม่สามารถที่จะนับได้ ไม่สามารถที่จะ ยังลงไป ให้รู้ถึงซึ่งเบื้องต้นของการเกิดและเกิดเมื่อไหร่ เป็นสัตว์เมื่อไหร่ ไม่ปรากฏว่ามีการแสดงให้เห็นว่าเกิดเมื่อไหร่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากยิ่งมาก ยกเว้นพระสัพพัญญุตญาณ พระเจ้านั้นตรัสให้พวกเราทั้งหลายนั้น ได้รู้เห็นถึงความเป็นจริงณปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันขณะ ให้เห็นปัจจุบันตรงนี้แหละ มันเป็นโรคตรงนี้ไม่สบายตรงนี้ก็รักษาตรงนี้ อดีตผ่านมาแล้ว ก็ปล่อยมันผ่านไป ไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้อีกแล้ว เบื้องหน้ามาไม่ถึงยังไม่เป็นในความจริง ที่ควรที่จะนำมาสู่การพิจารณาใดๆก็ให้เห็นตามความเป็นปัจจุบันพิจารณาในความเป็นปัจจุบันตรงนี้ เพื่อถอดถอน ชำระซึ่งอำนาจของอวิชชาตัณหามานะ ทิฏฐิ หรือความเป็นสัตว์นั้นให้สิ้นไป ความสิ้นของความเป็นสัตว์คือความสิ้นของขันธ์ห้าสัตว์ตัวนี้กำลังสร้างเร่งสร้างขันธ์ห้าอยู่ทุกขณะ เมื่อขันธ์ห้านี้มันสิ้นก็สร้างใหม่สิ้นก็สร้างใหม่ สัตว์จะขวนขวายในการสร้างด้วยความยึดมั่นยึดถือ มีความเป็นไป ในกระแสจิตนั้นว่าเป็น ตัวเราของเราอยู่เสมอ ภาวะ ดังกล่าวนี้จึงเมื่อใดยังไม่สิ้นไป จากกระแสของจิตนั้นด้วยกิเลส ที่ประกอบอยู่นั้นความเป็นสัตว์ก็มีอยู่ต่อไป ดังนั้นเมื่อเราได้ฐานะของความเป็นมนุษย์มีทั้งดีและชั่ว มีบาปและบุญ แดนนี้เรามีทั้งบุญและบาปบาปและบุญ ทุกขติก็มีทุกข์เป็นที่ตั้ง สุคติเบื้องบนตั้งเทวดาพรหมโลกไปนั้นสุขเป็นที่ตั้ง ก็ร้อนมีทั้งสุขและทุกข์ เราจึงเห็นความสุขความทุกข์อยู่ทุกขณะ สุขก็เป็นทุกข์ทุกข์ก็ดุจลูกศรที่ปักตรึง เราเห็นความเป็นจริงว่าสัตว์นั้นถูกปักตรึงอยู่ด้วยคำว่าความทุกข์ ทุกข์เพราะอำนาจอวิชชาตัณหามานะและทิฏฐิ พระเจ้าจึงตรัสแสดงธรรมไว้บทหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ ประกาศว่าเป็นพุทธะสัมมาสัมพุทธะ ที่ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ว่าธรรมที่ตรัสรู้นั้นเป็นไปความดับทุกข์อย่างแท้จริง โดยตรัสเป็นบาลีคาถาปรากฏในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า เอกยโนยังมัคโคสตังวิสุทธิยา โสกะปริเดวนังสมติกมายะ ดุขโดมนัสสานังอัตถังคมายะ ยายสะอธิคมายะ นิพพานัสสะจัจฉิกริยายะ ยาดีดังจตุสติปัฏฐานา รวมความหมายแปลว่า หนทางนี้หนทางเดียวของบุคคลเป็นไปความหมดจด แห่งสัตว์ทั้งหลาย ย้ำตรงนี้ว่าเพื่อความหมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย ไอ้สัตว์ตัวนี้ไม่ใช่ตัวตนบุคคล สัตว์ตัวนี้คือตัวที่กล่าวไปแล้วคือตัณหามานะทิฏฐิ หรืออวิชชาตัณหามานะทิฏฐิที่ประกอบเกิดขึ้นในจิต แล้วก็เป็น สำคัญมั่นหมายเป็นตัวตน เกิดการคล้องยึดถือในความเป็นตัวตนนั้น เกิดอุปทานยึดมั่นยึดถือในขันธ์ห้าด้วยตัวตนนั้น จนเกิดภาวะภพการกระทำคือสร้างภพ เมื่อมีภพก็มีชาติสนองตอบความต้องการของสัตว์นั้น หนทางนี้หนทางเดียวเป็นไปความสิ้นแห่งสัตว์ทั้งหลาย คือสิ้นอำนาจของอวิชชาตัณหามานะทิฏฐิ เมื่ออวิชชาตัณหามานะทิฏฐิสิ้นไปสัตว์สิ้นไป พระเจ้าตรัสว่าล่วงจากโศกะ ก็คือความโศกเศร้านั้นสิ้นไป ปริเทวนาการความปริเทวรำพันนั้นเพ้อรำพันนั้นสิ้นไป ความรำรำรำพึงรำพันนั้นเกิดจากความทุกข์นั้นก็สิ้นไป ความทุกข์ไม่สบายกาย ความโทมนัสไม่สบายใจก็สิ้นไป บรรลุซึ่งธรรมอันยิ่งคือ อริยมรรคองค์ธรรม8ที่เป็นไปความธรรมที่เป็นไปความดับทุกข์ และเป็นไปเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง หนทางนี้ก็เจริญสติปัฏฐานสี่ ดังที่เราได้ปฏิบัติย่นย่อในเช้านี้ว่า มีสติกำหนดลงไปที่กายนี้จำแนกให้เห็น จำแนกให้เห็นความเป็นไปของกายนี้ ที่เป็นส่วนต่างๆเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นมาต้องต่ำไปผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบแต่เป็นของไม่สะอาดมีประการต่างๆแต่ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกเช้านี่คือการ รู้จักการมนสิการด้วยวิจารณญาณ อย่างมีสติปัญญา การสร้างพลังบุญ พลังบวกกุศล ก็ย่อมเกิดขึ้นกับชีวิต จิตใจของเราจะมีคุณความดีคุณธรรมความดีเป็นอาหารหล่อเลี้ยง เกิดกำลังจิตขึ้น เกิดฉันทะความพึงใจในความดีที่จะชักนำไปสู่ความเพียรชอบอย่างมีความใส่ใจใคร่ครวญ เมื่อนั้นชีวิตของเราจะดำเนินไปสู่ที่หมาย สู่ความสำเร็จคือความประโยชน์และความสุขได้อย่างแท้จริง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตดินนัง เปตานุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุ สัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวันตรายโยสุขีดิกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุฒปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏทันติอายุวันโนสุขังพระลังเจริญพรทุกคน